อั้มพัชราภาเปิดราคาต้นโอลีฟปลูกเสริมดวง เป็นซุปตาสาวที่หลายคนให้ความสนใจอยู่เสมอสำหรับอั้มพัชราภา ซึ่งช่วงนี้เจ้าตัวก็อยู่บ้านไม่ได้ออกไปไหน ก็หาอะไรทำไปก่อน อย่างล่าสุด อั้มเพิ่งจะสั่งต้นไม้ต้นใหญ่มาลงสวนหน้าบ้าน ซึ่งหมอช้างเคยแนะนำอั้มว่าถ้าบ้านไหนปลูกต้นโอลีฟ บ้านนั้นก็จะเจริญงอกงาม พร้อมแนะนำฤกษ์ปลูกให้อีกด้วย และอั้มก็ได้ลงคลิปตื่นเช้ามารอต้อนรับต้นโอลีฟ พร้อมกับลงมือช่วยจัดแจงการปลูกอีกด้วย โดยเจ้าตัวได้โพสต์ภาพตัวเองกับต้นโอลีฟผ่านอินสตาแกรมและเขียนว่า ตื่นมาแต่เช้าเพื่อต้นโอลีฟที่รอคอย ใครสนใจมาดูที่นี่เลยนะคะ ไม่ผิดหวังจริงๆ ของจริงสวยงามมาก สีสวยมาก ขั้นตอนต่อไปก็ตกแต่งรอบๆต้น จะออกมาเป็นอย่างไร รอชมนะคะพี่ บอกเลยว่าหน้าไหม้ไปแล้ว ต้องพบหมอด่วน ทั้งยังมีคลิปที่หลังจากเอาต้นโอลีฟลงดินแล้ว อั้มก็ลงมือรดน้ำต้นไม้เองอีกด้วย ส่วนราคาต้นโอลีฟที่อั้มปลูกนั้น ต้องบอกเลยค่ะว่าราคาแรงไม่เบา เพราะราคานั้นขึ้นอยู่กับขนาดของต้นไม้ มีตั้งแต่หลักร้อยไปจนถึงหลักล้าน และต้นโอลีฟที่อั้มเลือกมาปลูกนั้น ราคาเบาๆ อยู่ที่ราว สองแสน บาทเลยทีเดียว เรียกว่าต้นใหญ่สวยเติบโตงอกงาม ถูกใจคุณนายอั้มที่สุด ถ้าไม่อยากพลาดคลิปเด็ดๆแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามไว้นะคะ